แว่นสายตายาวกรอบพร้อมเลนส์2ชั้น แบงค์เทามีทอนนะครับ กับแว่นตามา พร้อมกับเลนส์ออโต้นะครับ เลนส์2ชั้นออโต้ เลนส์บนมองไกล เลนส์ล่างอ่านหนังสือนะครับ ใส่มองไกลมองใกล้กันแดด ในร่มเลนส์ใสนะครับ ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดในตัว ตัวเฟรมนะครับเป็นวัสดุ Acetate นะครับ แข็งแรงทนทานมากเลยนะครับ ให้ดูนะครับ งานกรอบแว่นนะครับ หรูหรามากนะครับ ตัวนี้นะครับ มีงานเดินโลหะด้านในด้วยนะครับ เพิ่มความแข็งแรง นะครับ ผมในส่วนของบานพับ ให้มาเป็นบานพับ2ชั้นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ผม บานพับ2ชั้นนะครับ เพิ่มความแข็งแรงหรูหรามากให้ดูความแข็งแรงในส่วนของขาแว่นนะครับ บิดหักได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ แม้แว่นจะเสียทรง ขาแว่นไม่หักแน่นอนนะครับ เพราะดัดกลับมาได้เลยนะครับ ข้อดีของในส่วนของกรอบแว่น Acetate แล้ว หุ้มในส่วนของลวดโลหะด้านในขาแว่นเนี่ยทำให้ขาแว่นทนทานเป็นพิเศษเลย ดีไซน์นะครับ เป็นงานสไตล์เกาหลีเลยนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับ หน้ากว้างหน้าใหญ่หาแว่นใส่ยากแนะนำเลย ใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดนะครับ ขาเม้นอายุได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ ใส่ชัดก็ตาเปล่าแน่นอน ตัวนี้นะครับ จากราคาปกติหลากหลายพันนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรเหลือเพียงราคา 990 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้าพิมพ์สนใจหรือจิ้มในตะกร้าได้เลยนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดตะกร้าทั้งสายตายาวเลนส์2ชั้นนะ สายตาสั้นเราก็มีนะ สายตาสั้น เดี๋ยวผมติดตะกร้าสายตาสั้นไว้ด้วยนะครับ ตั้งแต่-50 ถึง-600 นะครับ เพิ่มตะกร้าเลนส์โปรเกรสซีฟไร้รอยต่อไปด้วยนะครับผม ตอนกดสั่งดูตะกร้าดีๆนะครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านให้บริการ ตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับ รอรับได้เลยครับ